อัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้บิวอยู่กับ Toyota Camry สีขาวสีที่ทุกคนถามหากัน ใครที่หาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบิวทอโต้นะคะบิวอยู่ที่ทอโต้สาขา 2 ค่ะ และอยู่กับเจ้าคันนี้เลยเป็น Toyota Camry ค่ะ เครื่อง 2000 ตัว G ปี 2019 ค่ะ ได้สีขาว เดิมแท้จากศูนย์เลยนะคะ และบอกเลยว่าหายากมากๆเลย ซึ่งลูกค้าถามหากันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้บิวเอาเข้ามาให้แล้วค่ะ และพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ติดต่อมาทางช่องทางนี้บิวมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรับประกันเครื่องเกียร์เพิ่มเป็น 2 ปีหรือ 20,000 โล และมีบัตรดูแล VIP ให้ 24 ชั่วโมงนาน 1 ปี และพิเศษนะคะ ปูพรม diamond cut ให้ทั่วคันเลยนะ เลือกสีได้เองเลยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบติดต่อมาทางช่องทางด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถแล้วก็ภายในตัวรถกันว่าได้ออปชั่นอะไรบ้าง มาเริ่มกันจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ daytime เป็น LED นะคะ อยู่ในโครมเดียวกันเลย กระจังหน้าเป็น piano black ค่ะ มีไฟสปอตไลท์ให้ เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะคะ ข้างหน้า 2 ข้างหลัง 4 ได้สีขาวเดิมแท้จากโรงงานเหลี่ยมมุมชัดๆเลย มาพร้อมกับล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานค่ะ และได้ยางดันลอปปี 23 ไปเลยทั้ง 4 เส้น ติดฟิล์มแล้วรอบคัน มือจับเป็น Smart Entry กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้มีระบบ DSM ให้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วย ภายในเป็นสีดำล้วนคุมโทนแบบนี้เลยค่ะ สวยๆ สภาพดีมาก สภาพที่พี่เห็นอยู่ตอนนี้คือเข้าใหม่เมื่อวานสดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลยนะคะ แต่ได้โครงสร้างดี โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยค่ะ แผ่นเพจยังสมบูรณ์มากๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ตัวกระดูกงูนี่ยังแน่น ๆ อยู่เลยนะคะ แกะไม่ออกเลยแสดงว่ารถไม่เคยโดนแกะมานะคะ แกะยากมากๆ นี่ รอยเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน และไม่เคยเปลี่ยนสีมา 100%เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังไม่ขาดไม่ยับด้วยมีแอร์หลังให้พร้อมเลย นั่งตรงไหนก็เย็นสบายแน่นอน และคันนี้มีม่านไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีม่านนิรภัยให้นะคะ เป็นอะไรที่พิเศษมากสำหรับ Camry นะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายเป็น LED แบบนี้สวยๆเลยค่ะ เซ็นเซอร์มีให้ 4 จุดอย่างที่บิวบอกเลยนะคะ โลโก้อยู่ครบทุกอย่างอยู่ครบค่ะ เดิมแท้จากศูนย์แน่นอนนะ มาดูที่เก็บสัมภาระกันนะคะ ที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางค่ะ วางของได้เยอะนะ และอุปกรณ์ก็มีให้พร้อมด้วย เครื่องมือแม่แรงนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ มีมาให้พร้อมๆเลย นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ ก็ยังจะมีสิ่งสกปรกอยู่ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ รอยซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนสำหรับคันนี้ ใครได้ไปอ่ะโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเดิมทั้งคัน และบอกเลยว่าได้ราคาดีสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ อยากให้ติดตามกันรีบทักรีบโทรเข้ามาใครที่สนใจนะ นี่กุญแจเป็นรีโมทค่ะ มือจับเป็น Smart Entry นะคะ มาดูกันที่กระจกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานและกระจกปรับเป็นออโต้ได้ด้วยทั้ง 4 บานเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วดูความเดิม ความใช้น้อยของคันนี้นะ ตัวหนังสือไม่มีเลือนเลยนะคะ ไปกันต่อที่ด้านในนะคะ คันนี้จะได้เป็นปุ่ม Push Start ค่ะ เหยียบเบรกกดปุ่มรถทำงานทันทีนะ พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ เชื่อมต่อวิทยุโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ให้ พวงมาลัยไม่มีสึกหรอเลย วิทยุเดิมแท้จากโรงงานค่ะ สามารถ touch screen ได้มี Navigator ให้นะคะ แอร์ออโต้ค่ะ แยกซ้ายขวาเป็น Dual Zone นะคะ เกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะ และมี wireless charge มาให้ด้วยนะคะ สามารถวางโทรศัพท์และชาร์จได้เลย เบรกโฮเบรกมือเป็นไฟฟ้า นี่ มาที่เบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตระบายอากาศได้ด้วยนะคะ และเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางเลย มีความเดิมของตัวรถนะคะน็อตฝาประตูยังไม่เคยโดนถอด ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆ นี่ขนาดยังไม่ได้ทำสปานะคะ ยังสวยขนาดนี้ เดี๋ยวบิวพาไปดูกันที่ห้องเครื่องต่อเลย บอกเลยว่าพี่ๆท่านใดที่ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถซื้อขายกับเราได้โดยการดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะ เพราะพี่จะได้เห็นทุกอย่างเหมือนพี่มาดูด้วยตาตนเองเลยค่ะ เริ่มกันจากตอนแรกเลยนะคะ โช้คสมบูรณ์มากๆนะ เดิมหมดทั้งคันแน่นอนน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เบ้าโช้คก็สมบูรณ์ค่ะน็อตเบ้าโช้คยังไม่เคยโดนถอดนะรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ คานซ้ายขวาก็ไม่คดนะคะ คานหน้าก็ไม่คด เครื่องยนต์สะอาดไม่มีน้ำมันเยิ้ม แล้วก็น็อตห้องเครื่องไม่เคยโดนเปิดเลยค่ะ ให้พี่ดูกันชัดๆ ไม่ว่าจะน็อตกี่ตัวไม่เคยโดนเปิดเลยนะคะ รอย mark QC จากวิศวกรโรงงานก็ยังอยู่นะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานค่ะ แผ่นป้ายคำเตือนอะไรก็ยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์คก็ชัดเจน ไม่ใช่ฝาใหม่แน่นอนฝาเดิมเลย บอกเลยนะคะว่าคันนี้ใครที่ได้ไปนะคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลย ได้สีขาวด้วยนะคะ และได้รถเดิมทั้งคันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ คันนี้นะคะ Toyota Camry เครื่อง 2000 ตัว G ปี 2019 บิวตั้งราคาขายให้พี่เท่ากับสีบรอนซ์เงินเลยค่ะ ให้เพียงแค่ 689,000 บาท เท่านั้นเลยใครไวใครได้นะคะสำหรับคันนี้ ผ่อนเบาๆ สบายๆนะคะ เพียงแค่ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ และสำหรับลูกค้านะคะที่รีบติดต่อมาอยากได้โปรโมชั่น ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้ก็รีบทักเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าจัดง่ายจัดไว อนุมัติไวได้รถสวยแน่นอน 100%เลยนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บิวด้วย ถ้าบิวมีรถสวยรถดีบิวจะมานำเสนอให้พี่ๆดู ช่องทางนี้เป็นช่องทางแรกก่อนนะคะ สุดท้ายนี้จริงๆนะ ฝากด้วยนะคะสำหรับคันนี้ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ไอโฟนค่ะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ